เชื่อว่าหลายคนคงเคยเจอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุรถชน หรือพอกลับบ้านมาแล้วเจอความเสียหายบางอย่าง การยื่นเคลมประกันเนี่ย มันมักจะมาพร้อมกับคำถามใหญ่ ๆ ที่ทำให้เรากังวลใจ ว่า เอ๊ะ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เอาละครับ วันนี้เราจะมาไขปริศนาของกระบวนการนี้ไปพร้อม ๆ กันเลย เพื่อเปลี่ยนความสับสนให้กลายเป็นความมั่นใจ พอเกิดความเสียหายขึ้นปุ๊บ ความรู้สึกแรกเลยคือ ใจหาย วุ่นวายใจไปหมดใช่ไหมครับ แล้วมันก็ตามมาด้วยความรู้สึกที่เหมือนกับว่า เรากำลังยืนอยู่หน้าทางเข้าเขาวงกตที่ใหญ่มากๆ ที่ชื่อว่ากระบวนการเคลมประกัน แล้วก็ไม่รู้เลยว่าจะต้องเริ่มตรงไหน จะต้องเดินไปทางไหนต่อ เพื่อเห็นภาพมากขึ้นนะครับ เรามาลองฟังเรื่องราวของคุณซินดี้มาตินกันดู คือเธอเนี่ยกลับมาจากไปเที่ยววันหยุด แล้วก็พบว่าบ้านถูกยกเค้าไปหมดเลย ของมีค่าหายเกลี้ยง แต่เชื่อไหมคะว่านอกจากความเสียใจแล้วเนี่ย มันยังมีความกังวลอีกแบบหนึ่งซ้อนเข้ามา นั่นก็คือการต้องไปรับมือกับขั้นตอนเคลมประกันที่เธอไม่เคยเจอมาก่อนเลย ซึ่งผมว่ามันเป็นความรู้สึกที่หลายคนน่าจะเข้าใจดีเลยแหละครับ ใช่เลยครับ เรามาเจาะลึกความรู้สึกนี้กันหน่อยดีกว่า คือความรู้สึกแบบนี้นะครับ มันเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะ ทั้งความโกรธ ความกลัว หรือความงงๆว่า เอ๊ะ แล้วฉันต้องทำยังไงต่อ แล้วไหนจะมีความกังวลอีกว่า เฮ้ย เคลมครั้งนี้จะทำให้เบี้ยประกันปีหน้าแพงขึ้นหรือเปล่า โอ้โห ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่มันวนเวียนอยู่ในหัวเราตอนนั้นจริง ๆ ครับ เอาล่ะครับ ทีนี้เราจะลองมาเปิดประตูหลังบ้านของกระบวนการนี้กันดูบ้าง เพื่อที่จะได้เห็นว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเบื้องหลังความซับซ้อนที่เราเห็นเห็นกันอยู่ มันมีระบบที่มีโครงสร้างชัดเจนมากๆ รองรับอยู่นะครับ แล้วมันอาจจะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดเลยก็ได้ โอเค อย่างที่เห็นเลยนะครับว่าขั้นตอนแรกสุดเนี่ยมันคือการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันแบบตรงไปตรงมาเลย คือฝั่งเราเนี่ยก็ให้หลักฐานความเสียหายไป ส่วนฝั่งบริษัทประกันเขาก็จะตรวจสอบข้อมูลพื้นฐานของกรมธรรม์มันเหมือนการตั้งต้นให้ทั้งสองฝ่ายอยู่บนหน้าเดียวกันนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างถูกต้องนะ แล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้ากันต่อไป และนี่แหละครับ คือหัวใจของการพิจารณาเคลมทั้งหมดเลย มันคือคำถามหลักเพียงข้อเดียวที่บริษัทประกันต้องตอบให้ได้ เพื่อตัดสินว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยจะได้รับความคุ้มครองหรือเปล่าคำถามนั้นก็คือ การค้นหาสาเหตุที่แท้จริง หรือที่ในทางเทคนิคเขาเรียกว่าสาเหตุใกล้ชิดครับ คำว่าสาเหตุใกล้ชิด หรือ proximate cause ฟังดูอาจจะเหมือนเป็นศัพท์กฎหมายยากๆ ใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วคอนเซปต์มันง่ายกว่านั้นมากเลยนะ มันคือการสืบกลับไปหาจุดเริ่มต้น หรือต้นตอของเรื่องทั้งหมด เหมือนการหาโดมิโนตัวแรกที่ล้ม ว่าอะไรคือสาเหตุแรกสุดที่ทำให้ความเสียหายทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นตามมา สไลด์นี้อธิบายได้เห็นภาพชัดมาก ๆ เลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ สมมุติว่าไฟไหม้ ซึ่งเป็นสิ่งที่กรมธรรม์คุ้มครองเนี่ย เป็นตัวจุดชนวนเหตุการณ์ทั้งหมดเลย แล้วไฟไหม้มันก็เป็นสาเหตุโดยตรงที่ทำให้เกิดการระเบิด แล้วการระเบิดก็ทำให้อาคารพังถล่มลงมา เห็นไหมครับ ในกรณีนี้เนี่ย ความเสียหายจากการถล่มก็จะได้รับความคุ้มครองไปด้วย ทำไมล่ะ ก็เพราะว่าต้นตอจริง ๆ ของมันคือไฟไหม้นั่นเองครับ แต่ในทางกลับกันเลยนะครับ ถ้าเหตุการณ์มันเริ่มต้นจากสิ่งที่กรมธรรม์ระบุไว้ชัดเจนว่าเป็นข้อยกเว้น อย่างเช่น สงคราม ทีนี้ต่อให้มันเกิดความเสียหายต่อเนื่องตามมามากมายแค่ไหนก็ตาม ผลลัพธ์สุดท้ายคือจะไม่ได้รับความคุ้มครองครับ นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมการหาต้นตอของเหตุการณ์ให้เจอ มันถึงสำคัญที่สุดเลย พอเรารู้หลักการตัดสินใจของเขาแล้วคำถามต่อมาที่หลายคนอาจจะคิดในใจก็คือ แล้วมันมีอะไรมารับประกันล่ะ ว่ากระบวนการนี้มันจะยุติธรรมคำตอบก็คือ มีแน่นอนครับ เพราะทั้งหมดนี้เนี่ยเขาไม่ได้ทำกันตามอำเภอใจนะ แต่มันมีกฎกติกาของอุตสาหกรรม ที่ค่อนข้างเข้มงวดคอยคุ้มครองผู้บริโภคอย่างเราๆอยู่ครับ ประเด็นสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ คือสิ่งที่เราเห็นอยู่นี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่คำแนะนำลอย ๆ นะครับ แต่มันคือหน้าที่ของบริษัทประกันเลย และในขณะเดียวกัน มันก็เป็นสิทธิของเราด้วยที่จะได้รับการปฏิบัติอย่างเป็นธรรม โปร่งใส แล้วก็ต้องมีเหตุผลรองรับตลอดทั้งกระบวนการครับ และสิ่งที่สำคัญมาก ๆ ในเรื่องนี้ก็คือ กรอบเวลาที่ชัดเจนครับ สังเกตดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อกลับภายใน 10 วันทำการ การแจ้งความคืบหน้าทุก ๆ 20 วันทำการ คือทั้งหมดนี้เนี่ยเขาถูกออกแบบมาเพื่อไม่ให้เรื่องของเราถูกปล่อยให้เงียบหายไปเฉยๆ ซึ่งมันช่วยลดความกังวลจากการรอคอยแบบไม่มีจุดหมายได้มากเลยทีเดียวครับ แล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือเรื่องข้อมูลส่วนตัวของเราครับ เลข 13 ที่เราเห็นอยู่นี้เนี่ย มันคือจำนวนหลักการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของออสเตรเลีย ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีของมาตรฐานระดับสากล ที่อุตสาหกรรมประกันภัยทั่วโลกยึดถือปฏิบัติกัน เพื่อให้แน่ใจว่าข้อมูลของเราจะปลอดภัยที่สุดครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ข้อมูลที่เราให้ไปตอนเคลมประกันเนี่ย โอ้โห มันมีทั้งข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลทางการเงินที่ละเอียดอ่อนมากๆเลยนะครับ แต่กฎหมายเหล่านี้แหละครับ ที่เข้ามารับรองว่าข้อมูลทั้งหมดจะถูกใช้อย่างโปร่งใส จะถูกเก็บรักษาอย่างปลอดภัย และที่สำคัญคือ เรามีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงหรือแก้ไขข้อมูลของเราได้เสมอ และเมื่อเราเดินทางมาถึงตรงนี้ จะเห็นได้เลยนะครับว่าเราได้เดินทางจากความสับสนในตอนแรก มาสู่ความเข้าใจที่มากขึ้นแล้ว เพราะจริง ๆ แล้วความรู้และความเข้าใจในกระบวนการเนี่ยแหละครับ คือเครื่องมือที่ดีที่สุดที่จะเปลี่ยนความวิตกกังวล ให้กลายเป็นความมั่นใจได้ ตารางนี้ผมว่าสรุปทุกอย่างที่เราคุยกันมาได้ดีมากเลยนะครับ มันคือภาพเปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆเลย ระหว่างความกลัวของเราในตอนแรก กับความเป็นจริงของกระบวนการที่มันมีทั้งโครงสร้าง และกฎเกณฑ์รองรับอยู่ การได้เห็นภาพแบบนี้เนี่ย มันจะช่วยเปลี่ยนมุมมองของเรา แล้วก็สร้างความมั่นใจขึ้นมาได้จริง ๆ ครับ แล้วสุดท้ายนี้อยากจะทิ้งท้ายให้ลองถามตัวเองดูนะครับว่า เมื่อได้รู้จักกระบวนการเบื้องหลังทั้งหมดนี้แล้ว เรายังมองกรมธรรม์ประกันภัยเป็นแค่รายจ่ายที่ต้องเสียไปทุกปีหรือเปล่า หรือเราเริ่มมองเห็นมันเป็นคำสัญญาที่มีหลักการและเหตุผลรองรับอย่างชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมครับ